สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรา มาพบกับข่าวเช้า เฮฮาเอ้ย
เอ้ย ฮาเฮ
ฮาเฮ เอ้ย ถูกแล้ว
ถูกแล้ว
ถูกยัง
ถูกแล้ว
ถูกแล้ว พบกับผมสตะวันละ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 สะ
หนูนาชาดีออน หนูจอรอจอทวง
ขน้อยกระป๋อมน้อย
รู้จักแล้วจะหนักเฉย
เฮาก็จะมาพ้อกันกับช่วงเช้าๆแบบนี้ กับข่าวเช้าของเฮาเฮาสิเจอกันประมาณบ่ายโมงกว่าๆ
เฮ้ย
เฮ้ย อะไรอ่ะ ทำไมต้องออกบายอ่ะ
ข่อยตื่นบ่ทัน
โอ้
โอ้ย
มื้อนี้ก่อนที่เฮาสิไปส้มข่าวแรกเฮาไปส้มข่าวสุดท้ายกันก่อนเลย
อะไรวะ อะไร
เอ้ากะก่อนที่เฮาสิไปส้มข่าวแรกเดี๋ยวเฮาไปส้มข่าวสุดท้ายกันก่อนเลย
อะไรวะ
ข่าวสุดท้ายมื้อนี้เนาะมันก็เป็นข่าวอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นอยู่แคมทางบ้านเฮานี่ล่ะกลางทุ่งนา เนาะทางข่าวเพิ่นรายงานเข้ามาว่ามันมีรถตับแตก
รถตับแตก
เอารถตับแตกรถอีแตกกันแหม เราซื้อแต่แดงแล้วนอนขวมแล้วแต่ว่าเราปีนท้องอยู่ผู้เพิ่นไปพ้อเหตุตอนแรกเนี่ยก็ยังบ่ฮู้ว่าเราเป็นจังไดดอกอ่ะได้แจ้งทางมูลนิธิมูลนิธิก็ไปรับ อันทุ่งนานั่นก็ เพิ่นกำลังปลูกพริกแดงจ้ายวายเลยเด้มุนอุ้ยปุ้ยเบิดเลยสภาพรถที่มันหงายท้องอยู่น่ะ อยู่บริเวณใกล้ๆหั่นก็มีตาแดงแล้วเรานอนบ่ไกลจากรถปานใดดอกเนาะอันต้องขอแสดงความเสียใจกับอันญาติเพิ่นนำเพราะว่าเพิ่น อันตายคาที่ที่โรงพยาบาล
อุ้ย น่าสลดมากเลยนะ
ตายคาที่ที่โรงพยาบาล เนาะตามที่เพิ่นได้รายงานมาเนาะ
โอ้
บัดนี้ได้การ ขอแสดงความเสียใจกับเพิ่นนำแต่ว่าทางนี้ก็คือทางเจ้าหน้าที่เพิ่นก็ยังบ่ทันได้สรุปดอกว่ามันเป็นอุบัติเหตุบ่หรือว่าเป็นการฆาตกรรมเนาะเพราะว่าการที่ว่าไปเห็นตรงนั้นน่ะมันบ่มีคนเห็นตรงนั้นมันบ่มีไผเลยบริเวณนั้นน่ะกล้องวงจรปิดเสียเบิดซุโตอยู่ทุ่งนานั่นน่ะ
ฉันว่าจะไม่มีหน้า
กะเฮาก็ต้องรอสอบสวนผู้เสียชีวิตอย่างเดียวเนาะ
สอบสวนคนที่เห็นเหตุการณ์สิครับ
เอามันบ่มีคนเห็นเหตุการณ์มันบ่มีคนเห็นเหตุการณ์อยู่ในหั้นแล้วก็กล้องวงจรปิดมันก็เสียสุดโตเลยเพิ่นก็เลยต้องรอสอบสวนนั่นผู้ตายหั้นนะซะก่อนแต่ว่าบัดนี้ทางญาติเพิ่นแจ้งมาว่าผู้ตายนั่นคายากงานศพอยู่ แล้วรออีก3มื้อเพิ่นสิทางญาติเพิ่นจะให้ทางผู้ตายน่ะเข้าไปให้ปากคำกับทางผู้ ทางตำรวจทางเจ้าหน้าที่
สรุปพริกตาย
โดยด่วนเนาะ
เดี๋ยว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 ลุงแดงเขาตายแล้วเขาจะไปสัมภาษณ์ยังไงล่ะครับ
เอามันบ่มีพยานเพิ่นก็เลยต้องรอสอบสวนคนตายเท่านั้น
โอ้ my god
อ๋อพริกตายสรุปพริกตายก็มีพริกปลูกอยู่
ไม่ ไม่ก็เพิ่นท่าสอบสวนก็คือยังสรุปบ่ได้ไงว่ามันเป็นคดีฆาตกรรมหรอบ่หรือว่าเป็นอุบัติเหตุเพราะว่ามันบ่มีผู้เห็นเหตุการณ์กล้องวงจรปิดที่ติดอยู่นำทุ่งนาหั่นมันเสียสุดโต หั่นนะ ซั่นดอกว่า มันก็เลยต้องรอสอบสวนกับมีพยานผู้เดียวกับผู้ตายเท่านั้นแหละบัดทีนี้ผู้ตายเพิ่นยากงานศพอยู่อีก3มื้อเพิ่นเผาแล้วทางญาติเพิ่นจะให้ผู้ตายน่ะ มาให้ปากคำกับตำรวจโดยด่วนเด้อ อันก็จบข่าวแรกละเอ้ยจบข่าวสุดท้ายละ
ไปข่าวแรกกัน
ข่าวสุดท้ายจบแล้วก็ไปข่าวแรกเนาะรู้สึกว่าข่าวสุดท้ายเมื่อกี้นี่มันจะหนักๆเนาะต่อไปก็ เฮาก็จะพ้อกับข่าวเบาๆจักหน้อยนึงเนาะ
ข่าวแรกไม่ใช่เหรอ
ข่าวแรกนั่นแหละแต่ว่ามันสิเป็นข่าวเบาๆแล้วเพราะว่าข่าวสุดท้ายมันหนักไปแล้วเนาะเฮาก็จะมาคุยกันมาเล่าข่าวสุดท้ายกันต่อเลยเนาะข่าวสุดท้ายจะเป็นข่าวเบาๆเนาะ เรื่องมันก็มีอยู่จังซี่ว่า
เอา
เดี๋ยวคุณพูดมีเสียงหน่อยได้ไหมครับ
เอาข่าวเบาๆบ่กล้าอ่านแฮง กูย้านมันบ่เบา
โอ้ย
โอ้คันอ่านแฮงมันสิเป็นข่าวหนักข่าวแฮงอันนี้กูสิอ่าน ข้อยบ่กล้าเว้าดังเลยข้อยย้านมันแฮง มันเป็นข่าวเบาๆ
โอ้ยให้เป็นข่าวเบาๆที่แบบให้ได้ยินได้ไหม
เอาก็ยังว่าข่าวเบาๆ ข่าวเบาๆเนาะ
โอ้ย
ก็คันข่อยอ่านแฮงก็เป็นข่าวแฮงๆไป
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยเนาะ
สรุปข่าวสุดท้ายนะคะพริกตาย
อ้าวบ่แม่นอันนี้มันข่าวแรก
ข่าวแรก
เอ้าเบิดเวลาสำหรับมื้อนี้มันเบิดเวลาพอดีเนาะเฮาคาเถียงกันหลาย
มาเล่า
สำหรับมื้อนี้เฮาก็ ไปส่ำนี้เนาะ
แม่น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 
เอ้า ก็ซั่นกะ พ้อกันใหม่มื้อหน้า คันแม่นเฮาตื่นเช้าทันเฮาก็สิมาเช้าแล้วคันเฮาตื่นสายเฮาก็สิมาบ่ายๆคือเก่านี่ล่ะ <laughs> แม่นบ่
เขาเศร้าแต่มาสวย
เอา
หัวซ่า
พ้อกัน
หัวซา
ปีหน้าฟ้าใหม่พุ่นบ่
นะโอ้ปาติโฮ
เอาจังได
ก่อนจะลา
คน
เขียดผู้มีแกก
เอ้ย
แขกผู้มีเกียรติ
แขกผู้มีเกียรติ
เอ้ย
ถูกแล้
ถูกแล้
ว
ว
เอ้ย
จะเอ้ยอะไรกันนะกันนะ
คุณนักข่าวดี
สำหรับวันนี้นะคะลาไปก่อน
บ๊ายบาย
พ้อกันไหมมื้อหน้าจ้า
บ๊ายบาย
โอ้ยข่าวนะข่าวอะไร
สวัส
R R E R
บ้างนะ
ดีค่ะ
R E R
สวัสดีครับ
E R